โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ให้แก่เด็กและเยาวชน ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง วันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มูลนิธิพุทธเมตตาบารมีเพื่อสังคม นำโดยพระครูธรรมวิทย์ ฐานธรรมโม ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อให้เด็กและเยาวชนเกิดทักษะและการคิดวิเคราะห์ การใช้เหตุผลและทักษะการเรียนรู้ผ่านหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข โดยมีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และสถาบันพระมหากษัตริย์
บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะคะ ดิฉันขอเปิดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม น้อมนำศาสตร์พระพระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนให้แก่เด็กและเยาวชน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งบัดนี้ค่ะ
กลุ่มเป้าหมายในการจัดโครงการครั้งนี้ เป็นนักเรียนในสังกัดจำนวน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน แปดร้อย คน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรัตน์กลมเกลี้ยงครับ มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อหนิงพัชราภาสุนทรวัฒน์มาจากชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
ในเช้านี้มีโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมครับ
พระท่านสอนสนุกไม่น่าเบื่อเลยค่ะ แล้วก็มีหลักธรรมและจริยธรรมที่ซึ่งช่วยทำให้เราสามารถไปนำไปปฏิบัติในทางพระพุทธศาสนาและ ชีวิตประจำวันได้ด้วยค่ะ
และท่านก็ยังให้ความรู้เกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ หลักการต่างๆที่ท่านให้ไว้มีประโยชน์อย่างยิ่งครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการ ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาที่ยั่งยืนให้แก่เด็กและเยาวชน โดยมีพระอาจารย์ธรรมวิทย์ฐานธรรมโมพระวิทยากร ที่ได้ให้ความเมตตากรุณาแก่นักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่ง ให้มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการนำคุณธรรมเข้าสู่เด็กและเยาวชน โดยที่วิสัยทัศน์ของท่านผู้อำนวยการดรอัชราช่วยนุ่มผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งท่านก็ได้รับ งานนี้แล้วก็ดำเนินการกิจกรรมในเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการต่างๆถือว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จไปอย่างสูงอย่างมากเลยครับและตอนนี้ก็กำลังการเคลื่อนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งวันนี้ก็เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งได้ทั้งเด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้บริหารเองก็มีความรู้แล้วก็จะนำศาสตร์พระราชาตลอดจนคุณธรรมไปน้อมนำสู่การปฏิบัติพัฒนาตัวเองในการดำเนินชีวิตต่อไปขอบคุณครับ
โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมน้อมนำศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับเด็กและเยาวชนรวมถึงครูและบุคลากรทางการศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมดสามอำเภอนะคะได้แก่อำเภอเมืองชลบุรีอำเภอบ้านบึงแล้วก็อำเภอหนองใหญ่ค่ะ มีทั้งหมดแปดสิบสองโรงเรียนมีนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย คนแล้วก็ครูและบุคลากรทางการศึกษาแปดร้อยคนค่ะวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะเราจัดขึ้นเพื่อ ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรรัชกาลที่เก้าแล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรัชกาลที่สิบพระพันปีหลวงรวมถึงพระบรมราชานุวงศ์ทุกพระองค์ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเราต้องการสร้างเด็กและเยาวชนให้เป็นคนที่มีคุณธรรมจริยธรรมมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สังคมต้องการนะคะเราต้องการปลูกฝังเรื่องคุณธรรมจริยธรรมให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดของเราด้วยนะคะและปลายทางของเราสุดท้ายเลยจริงๆก็คือเราต้องการสร้าง ต้นแบบด้านคุณธรรมจริยธรรมทั้งครูและก็บุคลากรทางการศึกษารวมถึงเด็กและเยาวชนทุกคนเพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
เจริญพรทุกท่านนะก็วัตถุประสงค์ของโครงการนี้หลักๆก็คือจะ ทำโครงการน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้า และเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกๆพระองค์เลย และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเสริมสร้างหลักคุณธรรมจริยธรรมให้กับเยาวชนยุคใหม่ ให้มี skill โดยผ่านกลไกการเรียนรู้ สาม เอช อ่า H ตัวแรกมาจากว่า how to think how to do และก็ how to learn how to think คิดอย่างไร how to do ทำอย่างไร how to learn เรียนรู้อย่างไร แล้วก็นำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน โดยพระอาจารย์ก็จะประยุกต์แปดกลุ่มสาระ อย่างเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะยกตัวอย่างกลุ่มสาระสังคมเดี๋ยวตอนเด็กๆเข้ามาเนี่ยก็จะได้สรุปว่าทำไมให้ต้องต้องต้องให้ออกแบบอย่างนี้ และที่ประการต่อมาอีกประการหนึ่งก็คือว่า เราอยากให้กำลังใจครูบาอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาที่ทำงานหนักมากตอนนี้ โดยเฉพาะผอ.โรงเรียนผอ.เขต ครูทุกท่านเนี่ย ทำงานหนักเพราะในกิจกรรมธรรมะเนี่ยมันก็จะเบิกบาน เติมพลังใจให้กับ ครูบาอาจารย์เป็นเบื้องต้นสิ่งที่พระอาจารย์พยายาม ถ่ายทอดจากประสบการณ์ชีวิตตัวเองด้วยแล้วก็เอาหลักธรรมคำสอนของพระบรมศาสดาเนี่ยมาประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนด้วยเนี่ย เด็กๆทุกคนก็จะสามารถ นำแนวคิด ไปประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ อย่างเช่นเรียนวิชาสังคมวิชาคณิตศาสตร์ เรียนอย่างไรให้คิดเป็นวิเคราะห์เป็น อย่างเงี้ยแล้วก็ท้ายที่สุดเลยมีความกตัญญูต่อสามสถาบันหลักๆตระหนักถึงสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์ ได้ซึมซับแม้จะเพียงหนึ่งวันก็ตามแต่ก็พยายามจะบีบให้เด็กได้ประโยชน์สูงสุด เจริญพร